ได้มาแล้วค่ะ ตาชั่งค่ะ ราคาไม่ถึงร้อย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะ ว่าสามารถชั่งทองได้ถูกต้องไหม มา unbox กิโลราคาไม่ถึงร้อย มาชั่งทองได้ไหมอ่ะ แต่เขาเคลมว่าชั่งได้อ่ะ ก็เป็นรุ่น Made in China นะคะ ใส่ถ่าน AAA เข้าไป ใช้ได้ แล้วก็อันนี้ดูเหมือนเขาจะติ๊กไว้ตรงเนี้ยว่าใช้ได้ถึง 500 กรัม 500 กรัมคือครึ่งกิโล แล้วก็เป็นลักษณะของ 2 ดิจิตเนาะ ก็คือมี 2 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เดี๋ยวเรามาเทสกัน 500 กรัม ครึ่งกิโลเลยนะ อันเล็กๆ ขนาดเท่าฝ่ามือเองอะเนี่ย เท่าฝ่ามือ แต่ชั่งทองได้ครึ่งกิโล ลองดู แกะอันนี้ออกมาก่อน อันที่เป็นฝา ฝานี่มีประโยชน์นะคะ ไว้แช่งของที่มันใหญ่กว่าถาดแล้วมาใส่ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ เริ่มจากที่เราเข้าใจง่ายสุดเลยคือทองแท่ง 1 บาท EP ที่แล้วมีการบอกไปแล้วว่าทองแท่ง 1 บาทจะได้ 15.2 cc มาเทสกัน โอ้ มีการปัดน้ำหนักขึ้นค่ะ หรือว่าอะไร หรือว่าอันนี้มันมีติดพลาสติกไหม อันนี้ขวัญแกะมาจากกล่องพลาสติกเนาะ ที่มันหุ้มดีไซน์มา อาจจะมีนิดหน่อย 15.2 cc อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับปัดขึ้นน่ะ จาก cc ปัดขึ้นมาเป็น 25 เนาะ 15.2 cc ปัดขึ้นเป็น 15.25 พอทำใจได้อยู่ค่ะ อันนี้ถือว่าให้ผ่านนะ ผ่านอยู่ 1 บาทผ่านทองแท่ง เดี๋ยวเรามาลองข้อมือ 1 บาทบ้างอะ เป็นทองรั่วพัน 1 บาท ทองรั่วพัน 1 บาทได้ 15.16 โอ้ ได้เต็มอยู่ค่ะ 15.16 ถึง 15.20 เราถือว่าผ่านเนาะ มีปัดนิดหน่อยเหมือนเดิม อันนี้ปัดนิดหน่อยเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นจุดหนึ่งที่พอรับได้นะ ก็ทำให้เรารู้ว่าน้ำหนักอันนี้ยังเต็มอยู่ ลองน้ำหนักเบาลง น้ำหนักเบาลง อันนี้ไส้2หลึง มาลองดูนะ 7.59 อ้าว พอดี อันนี้ผ่านนะคะ เป๊ะเลย อันนี้เป๊ะ นี่ถือว่าเป๊ะนะ เส้นนี้ผ่านเป๊ะนะคะ ใช้ได้ มาไส้คอบ้าง รั่วพัน1หลึงพอ เล็กลงเรื่อยๆ 1หลึงผ่านไหม 3.81 ได้อยู่ มันเหมือนจะปัดขึ้นมา 0.01 นะ แต่ก็ได้อยู่อ่ะ นิดนึง เอามาใช้ได้ เอามาใช้ได้ ดีกว่าซื้อกิโลตัวละหมื่น ปกติกิโลที่ใช้ที่ร้านทองจะตัวละหมื่นกว่าบาทนะคะ ชั่งได้ประมาณ 2 โล อ่ะ อันนี้แหวนครึ่งหลึง พอดีเป๊ะไหม อ้าว น้ำหนักอันนี้ไม่ครบเหรอ หรือไง หรือโดนลม อ๋อ แนะนำให้เพื่อนปิดแอร์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดจะชั่งน้ำหนักปิดแอร์ปิดพัดลมก่อนนะ 1.89 โอเคค่ะ พอดีเนาะ ไม่โดนปัด เพราะว่ามันจะเป็น 1.89 มันไม่มีเศษข้างหลังเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะไม่ค่อยโดนปัดเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดู ตัวทองแท่งดีกว่า ทองแท่งเมื่อกี้เราลองไปน้ำหนักเท่าไหร่ 1 บาท มันจะมีบางทีเราซื้อทองแท่งมา เราจะเจอทองแท่งที่มันอยู่ในซีลอย่างเงี้ย ในซีลอย่างเงี้ยเราเขียนว่า1สลึง ถ้าแท่งหมดนี้ก็ผิดเนาะ แกะก่อน แกะซีล แกะซีลออกมา ได้ทองแท่งมา1สลึงละ ลองชั่งดู 3.822 ไหม ไม่เห็นได้เลย 3.81 จริงๆทองแท่ง1สลึงต้องได้ 3.822 นะ ขอแทนน้ำหนักใหม่ เพื่อความชัวร์ เพราะพวกนี้มันน่าจะครบ ก็ยังปัดขึ้น1อยู่นะ อันนี้ที่มั่นใจว่าครบมากว่ามันจะมีพวก ใบการันตีอ่ะ เป็นแอสเซ ใบการันตีพวกน้ำหนักมาให้เราอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยค่ะ พวกทองแท่งมันจะมีนะ อันนี้นะถือว่าน้ำหนักครบนะ เมื่อกี้น่าจะโดนลม ควรจะปิดแอร์ตามที่พูดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไหนๆเราเนี่ยไหมพอโดนลมนิดนึงก็จะมี ขึ้น เดี๋ยวอันนี้มันเค็มว่า สามารถรับน้ำหนักได้500กรัม เดี๋ยวเรามาลองอย่างนี้ อันนี้คือแท่ง10บาท 10บาทมัน 152.44 กรัม ดังนั้นหนักขนาดนี้ก็น่าจะชั่งได้อยู่ เอาพลาสติกออกก่อนเหมือนเดิม 15.244 อ่ะ ปัดขึ้นนิดนึงตามปกตินะ ก็ปัดว่า 15.2 15 กรัม 2 4 6 อ่ะ ผ่านได้ พอทำใจได้ ทำใจได้ค่ะ 10 บาทถูกต้อง ทีนี้มาเจอ สร้อย5บาท 75.91 โอเคค่ะ ได้อยู่ 75.91 ผ่าน อันนี้ผ่านนะ .96 ก็ผ่าน คือดิจิตหลังของรูปพรรณน่ะจะเป็นการปัดเศษอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าผ่าน ใช้ได้ค่ะ อ่ะ เรามาดูอันนี้ใหม่ แหวน1สลึง แหวน1สลึง อันนี้เป็นจุดสังเกตนะ แหวนสลึงหนึ่งจริงๆมันต้องได้ 3.79 แต่อันนี้ได้ 4.32 เขาไม่ได้แถมนะ คือลักษณะของงานทองที่มีการฝังพลอยแบบนี้ค่ะ น้ำหนักพลอยจะถูกเพิ่มเข้ามาด้วย ก็จะทำให้เกิน1สลึง เวลาเราชั่งขึ้นมาเกิน เราไม่ต้องดีใจ เพราะว่าเราไม่ได้เกินมา ที่ร้านเขาจะทราบว่ามีการชั่งน้ำหนักพลอยมาด้วย เขาก็ยังคิดให้เราสลึงอยู่เหมือนเดิมนะ ดังนั้นถ้าเกิดมีแหวนที่มีพลอยขึ้นมาด้วย น้ำหนักพลอยเขาจะไม่คิดแถมให้เรานะคะ รีวิวตาชั่งราคาไม่ถึงร้อย ดีงามมากอะ ถึงอาจจะมี ไวต่อลม แล้วก็มีการปัดเศษหน่วยนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ถือว่าคุ้ม ไม่ถึงร้อยอะ ซื้อติดบ้านไว้ได้ค่ะ เอาไว้ชั่งน้ำหนัก จริงๆเอามาชั่งน้ำหนักอาหารก็ได้นะ เหมือนถ้าเราจะกินอะไรที่ควบคุมปริมาณอาหารไม่อยากอ้วนก็เอามาชั่งน้ำหนักก่อนที่เราจะใช้อะ ถั่วกี่กรัม ผลไม้กี่กรัม อะไรแป้งเท่าไหร่ ใช้ได้อยู่ค่ะ อันนี้ถือว่าให้ผ่านนะ